พลตำรวจโทธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าตามหลักฐานเป็นไปได้ว่านายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้งอาจหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านส่วนจะหลบหนีไปทางเกาะลังกาวีมาเลเซียหรือว่าหลบหนีเข้าไปยังเมียนมามีความเป็นไปได้หลายทางค่ะเพราะถ้าออกจากท่าเรือในตำบลตำมะลังข้ามไปยังเกาะลังกาวีจุดนี้ก็ไปได้หลายทางอย่างไรก็ตามก็ยังไม่ตัดแนวทางในการติดตามตัวผู้ต้องขังที่อาจจะหลบหนีอยู่ภายในประเทศค่ะ
ก็เป็นไปได้หลายทาง เพราะว่าเส้นทางตรงนั้นนะพอลงแล้วเนี่ยมันไปได้หลายทาง
มีจุดหลักสำคัญจุดนั้นจุดเดียวเลยไหมที่จะไปทางเมียนมา
ก็ไปไปได้หลาย
ท่านคะในส่วนของบิ๊กกับปอยอะค่ะเขาบอกตรงกันไหมคะว่าจุดสุดท้ายที่แยกจากเสี่ยแป้งคือบริเวณไหน
อันนี้เนี่ยขออยู่ในสำนวนแล้วกัน
พลตำรวจโทธนาใช้เวลาในการประชุมร่วมกับตำรวจชุดคลี่คลายคดีถึง หก ชั่วโมงนะครับ มีรายงานว่าได้เรียกคุยทีละชุดครับ ซึ่งมีทั้งตำรวจภูธรภาค แปด ตำรวจภูธรภาค เก้า รวมไปถึงหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ ขณะที่ข้อมูลอีกชุดหนึ่งครับ ก็มีรายงานว่านายชวลิตและนายสุธิวัฒน์ขุนนรงค์หรือว่าหนอนลูกน้องคนสนิทยังกบดานอยู่ในพื้นที่นะครับ โดยมีลูกน้องคนอื่นอยู่ด้วยคาดว่ากบดานอยู่ในพื้นที่เขาพับผ้าครับ เป็นรอยต่อของจังหวัดพัทลุงและจังหวัดตรัง ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างรอสัญญาณให้เข้าจับกลุ่มครับ ด้านนายสุธิวัฒน์เป็นผู้ต้องหาคนล่าสุดนะครับที่ถูกออกหมายจับ ถ้าย้อนไปคืนที่หลบหนี ยี่สิบสอง ตุลาคมครับ นายสุธิวัฒน์เนี่ยเป็นคนขับรถเก๋งสีดำคันแรกที่ขับผ่านสี่แยก แล้วก็ตามมาด้วยรถกระบะสีขาวคันที่สองที่มีนายปอยเป็นคนขับ แล้วก็มีนายชวลิตนั่งมาด้วยนะครับแล้วก็มีรถกระบะสีขาวอีกคันตามมาเป็นคันที่สาม จากนั้นก็มีรายงานครับว่านายชวลิตนั้นสลับมานั่งรถเก๋งสีดำหลบหนี เป็นการสับขาหลอกก่อนที่ตำรวจจะพบรถกระบะสีขาว ที่เดิมคิดว่านายชวลิตเนี่ยอยู่คันนี้ไปจอดอยู่ที่สำนักสงฆ์ในอำเภอเมืองพัทลุงนะครับ กระทั่งนายปอยและนายบิ๊กผู้ต้องหาที่ช่วยหลบหนีเข้ามอบตัวครับ
สำหรับนายสุธิวัฒน์ค่ะ ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหนอนทุ่งลานถูกจับคดียาเสพติดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นลูกน้องคนสนิทของนายชวลิตในเรือนจำพัทลุง ภายหลังนายชวลิตถูกสั่งให้ย้ายเรือนจำแล้วนายสุธิวัฒน์ก็พ้นโทษแต่ทั้งคู่ก็ยังติดต่อกันเรื่อยมามีภาพตอนจับกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำรวจไปล่อซื้อยาเสพติดและอาวุธสงครามจากในหนอนในอำเภอเมืองพัทลุงค้นบ้านไปพบยาบ้ากว่า สามพัน เม็ดปืนพกและปืน เอ็ม สิบหก ซึ่งศาลสั่งจำคุก สี่ ปีในคดียาเสพติดแต่ว่าคดีครอบครองอาวุธสงครามนั้นยกฟ้องค่ะ ส่วนที่สภ.นครศรีธรรมราชตำรวจควบคุมตัวในปอยและนายบิ๊กมาฝากขังต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชมีช่วงหนึ่งในบิ๊กฝากข้อความไปถึงนายชวลิตระบุว่าอยากให้มอบตัวเพราะเชื่อว่ายิ่งหลบหนียิ่งอันตราย
ไปดูมั้งมีได้มีได้อีกวักมั้งมีได้อีกวักขึ้นไงมั้ง
มาไม่กว่าได้ครับ
ไม่กวักได้นะ อยากให้ก็หมอบตัวมาอยากให้แปลงหมอบตัวมันตอนนี้
แล้วไม่รู้หมอมาผมก็มารู้ไหม
เอออยากก็ให้หมอไหมเพราะว่าเลยยิงยาวนั่นก็ยิงอันตรายนี่
มันหมอกับนี้เนี่ย
นะอืม
ส่วนความคืบหน้าการสอบข้อเท็จจริงกรณีผู้คุมครบกำหนด ห้า วันแล้วนะคะนายสิทธิสุทธิวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุว่าวันนี้สอบปากสุดท้ายคาดว่าจะส่งผลสรุปได้วันนี้แหละค่ะและพรุ่งนี้ก็จะพิจารณาว่าผู้คุมและเจ้าหน้าที่เรือนจำมีส่วนกระทำผิดด้วยหรือไม่หากผิดก็จะต้องลงโทษทางวินัย